ครับผมสวัสดีครับสิบนิ้วไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนานะครับ บัญชาเดชวารีมารายงานตัวแล้วครับพี่น้องวันนี้จะพาไปชมนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ฝนตกหลายวันพี่น้องเอ้ยโอ้โห ตกสนั่นหวั่นไหว ฟ้าร้องครึมครามโอ้โหเสียงดังไปทั้งแปดทิศเลยพี่น้องเอ้ย น้ำท่าไม่ต้องถามว่าน้ำท่าเยอะไหม นี่พี่น้องดูเอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ นานี่เนาะพายุพายุเยอะแยะ ระวังนะครับเด็กหนุ่งเด็กน้อยเนาะจะไปเล่นน้ำนะ อันตรายสุดๆเลยพี่น้องเด้อ โปรดดูแลลูกหลานของท่านดีนะพี่น้อง น้ำเยอะ อันตรายนะครับผม ดูสิโอ้โหพี่น้อง ดูเข่าเด้อพี่น้องเอ้ยเข่ากำลังจะงามเนาะพี่น้อง เนี่ยเจอน้ำท่วมไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ดู ฝนตกมาหลายวันติดต่อกัน ดูรอยคราบน้ำพี่น้องดูดิ ความเสียหายของเขานะพี่น้องเนาะเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยทำยังไงเนาะชาวนาเนาะ โอ้ ฝนไม่พิษนะฮะฝนเขาตกถูกต้องตามฤดูกาลเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหเนาะ สุดยอดสุดยอดจริงๆเลยฝนฟ้า อ่ะว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ พี่น้องได้ชมได้รับทราบกันนะครับผมว่าทางนี่นะฮะ ฝนฟ้าตกน้ำโอ้โหเยอะมากมายนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านดีๆนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมดูแลดีเด้อ น้ำเยอะแยะมากมายเป็นห่วงครับเป็นห่วง อ่ะคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับขอให้มีเงินทองใช้เหลือ ไก่กองนะครับผมมีแหวนมีเงินอ่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเด้อไปก่อนครับสวัสดีครับ